มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้อ่าน
เข้าสู่กลางสัปดาห์แล้วนะคะแหมวันนี้อยู่กับน้องๆนะคะเป็นชั้นประถมต้นนะคะกับเรื่องราวประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะน้องๆมาจากโรงเรียนโสมาภานุสรณ์
ครับ โสมภานุสรณ์
อ้าวน้องๆนะคะย้ำอีกทีนะคะว่ามาเล่นเพื่อให้นะคะเพื่อนๆจากโรงเรียนวัดบางบานจังหวัด
ครับ พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยานั่นเองสะสมกันไปได้เยอะแล้วล่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทด้วยกันหนังสืออีกสามสิบหกเล่มนะคะวันนี้ก็ต้องสะสมเพิ่มไปให้ได้เยอะๆเลยทีเดียว
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ครับ ครับอยากให้ได้มากที่สุดครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะไหมครับวันนี้
น้องครับวันนี้ครับเตรียมตัวมายังไงครับผม
ไม่ได้นอนทั้งคืน
ทำไมอะครับ
เพราะตื่นเต้น
ตื่นเต้นเรื่องเรื่องอะไรครับผม
เต้น
เรื่องออกทีวี
โอ้โหไม่ได้นอนเลยอะ
ครับ
ตื่นเต้นจะได้มาออกทีวีนะจัสมินล่ะเตรียมตัวยังไงครับ
ครับผม
พ่อติวให้ค่ะ
พอติวเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
สุโขทัยค่ะ
เรื่องเดียวใช่ไหมครับผมเอ่อเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตค่ะ
โอ้วันนั้นก็ตอบอันนี้นะครับ
พ่อคุณสิคือคุณพ่อเน้นมาก
เน้นมาก
เน้นประเด็นนี้มากถ้าอยากรู้ว่าคำถามคืออะไรตอนนี้ต้องเตรียมตัวเลยค่ะ
มาครับข้อแรกพวกเราข้อแรกไปคัดคนกันเลย
วันนี้เราขอท้าให้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยสุโขทัยฉบับการ์ตูน หนังสือเล่มนี้จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องราวตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงจนถึงยุครุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงผู้ประดิษฐ์อักษรไทยที่ทำให้ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยใช้เป็นของตนเองเรามาร่วมอ่านและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนโสมาภานุสรณ์กันครับ และคุณครูก็อยู่เชียร์น้องๆอย่างคึกคักเช่นเคย
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกประจำวันนี้นะคะพ่อขุนรามคำแหงค่ะมีพระนามเดิมว่ารามราชนะคะต่อมาเมื่ออายุ สิบเก้า ปีจึงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า รามคำแหงถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
รามราช
ฮะ
รามราช
มาถึงรามาราช
พ่อขุนรามคำแหงชื่อเดิมว่ารามราช
อ๋อเหรอฮะรู้ได้ไงครับผม
ผมดูในหนังสือ
อ๋อ
พ่อขุนรามคำแหงทำสงครามกับพ่อขุนสามชน
อืม
ขุนสามชนนะคะ
ครับผม
แต่เราก็ชนะจนจนได้รับประทานชื่อใหม่ว่า รามคำแหงค่ะ
อ๋อเหรอครับท่านตั้งเองเหรอครับ
เปล่าครับเพราะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์แต่งตั้งค่ะ
ใครครับ อ๋อตั้งชื่อนี้ให้นะครับอืม
ค่ะ
เขาอาจจะถามว่ารามคำแหงมีความหมายว่าอะไร
เอ่อว่าอะไรครับผมมหาลัย ไม่ใช่นะครับอะไรครับผม
รามคำแหงแปลว่ารามผู้มีความรู้เรื่องการรบ
โอ้โหรู้เรื่องการรบเลยนะครับชัดเจนมากครับเอาละครับน้องๆครับคำถามจะเกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงอย่างไรฟังจากพี่สายครับ
คำถามนะคะพระนามว่ารามคำแหงนั้นมีที่มาจากเหตุการณ์ใดระหว่างข้อกอไก่นะคะการขึ้นครองราชย์หรือว่าข้อขอไข่การรบค่ะ
พ่อขุนรามคำแหงพระนามนี้ได้มาจากการขึ้นครองราชย์หรือการรบน้องๆเขาจะทราบกันหรือเปล่า
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เหตุการณ์ใดครับ
ข้อนี้น้องๆเลือกตอบทั้งกอไก่และขอไข่แต่ส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่ว่าได้มาจากการรบครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะจัสมินว่ายังไงคะ
คนที่ขึ้นครองราชย์อาจจะมีชื่อใหม่ค่ะ
อ๋อทุกครั้งที่ขึ้นครองราชย์จะได้ชื่อใหม่
เขาจะตั้งชื่อให้ใหม่
อ๋ออ่ะ
การขึ้นครองราชย์หมายถึงการที่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่
อ๋อการครองราชย์คือการเปลี่ยนชื่อนะครับครองราชย์ทราบสิ่งนี้มาจากไหนครับ
อ่า
คิดเองครับ
คิดเองเลยนะครับแปลเองเลยนะครับผม
ก็รามราชไง
อ่า
คำว่ารามคำแหงเนี่ยมันน่าจะเป็นการขึ้นครองราชย์ค่ะ
เป็นคำแปลเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อรามคำแหงคือคำแปลว่าครองราชย์นะครับ
อืมทางนี้บ้างดีกว่า
ด้านนี้นะครับ
เพราะว่าพ่อขุนรามคำแหง
ครับ
ไปรบขุนสามชนเจ้าเมืองจอด ชนะก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็น รามคำแหงครับ
เปลี่ยนเองเหรอครับ
ไม่ใช่ครับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เปลี่ยนให้ครับ
รามคำแหงแปลว่าอะไรเหรอครับเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับ
รามผู้เชี่ยวชาญทางการรบ
อ๋อเพราะว่าการลบนี่เอง
โอ้ยนี่รู้รู้ได้ไงลูก
อ่านในหนังสือครับเจอ
อืมมีหนังสือด้วยอ่ะมาดูคำตอบกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นฝั่งสิบคนหรือจะเป็นฝั่งยี่สิบคนที่ได้ผ่านเข้าไปในข้อต่อไปคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ช่วงเวลาลุ้นระทึกครับและคำตอบก็คือ
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะได้มาจากการรบนะคะดังนั้น สิบคนไปเชียร์เพื่อนนะจ๊ะ
พ่อขุนรามคำแหงหรือรามราชในวัย สิบเก้า ปี สามารถชนช้างเอาชนะขุมสามชนเจ้าเมืองชอดได้สำเร็จ จึงได้รับพระราชทานนามใหม่จากพ่อขุนศรีอินทราทิตว่ารามคำแหง ซึ่งหมายถึงรามผู้ห้าวหาญเชี่ยวชาญในการรบครับ
น้องๆ ยี่สิบ คนนะคะจะผ่านเข้าไปเล่นในข้อที่สองของเรานะคะซึ่งมีสิทธิ์นะจะลุ้น หนึ่งหมื่น อีกเหมือนเมื่อวานนี้ไงนะคะหรือว่าจะลุ้น ห้าพัน ก็ได้นะคะรวมถึงจำนวนหนังสือที่จะเล่นให้ห้องสมุดของโรงเรียนแล้วก็ห้องสมุดของเพื่อนๆที่บางบานก็ขึ้นอยู่กับคำถามข้อนี้นี่แหละ
ครับ
นะคะตั้งใจเล่นกันให้ดีเลยถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวค่ะ
มา ข้อนี้พวกเราไปเล่นเพื่อให้กันเลยจ้า
ข้อที่สองคำถามอ่านสดของเรานะคะมีชื่อโรคต่างๆมาให้น้องๆได้อ่านกันถ้าพร้อมแล้วไปอ่านเลยค่ะ
โรคฉี่หนู
โอ้ชัดเจน
โรคบาดทะยัก
โรคชัดมาก
โรคกลัวน้ำ
อือหือ
โรคไข้จับ
จับสัน
สัน
สันสันสัน
สัน
ไม่ใช่สันจับสันหนังสือทำไมล่ะ
อ่านกันไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้คิดแล้วค่ะ
สี่โรคแน่
ข้อใดเกิดมาจากสัตว์
อะไรครับผมโรคอะไรครับ
โรคฉี่หนูกับโรคกลัวน้ำ
เหรอ ฉี่หนูนี่เกิดจากสัตว์อะไรครับ
หนูค่ะ
หนูเลยง่ายๆเลยใช่ไหมครับอืมไม่ใช่ฉี่หนูใช่ไหม
เกิดจากเวลาเราโดนเชื้อของหนูไปตามร่างกาย
อืม เออ
ทางแพทย์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าแลปโต
โหมีทางการแพทย์หนูรู้ได้ไงว่ามีภาษาทางการแพทย์แบบนี้ฮะ
แม่หนูเป็นพยาบาล
อ๋อเลยสอนให้แบบรู้ภาษาทางการแพทย์รู้จักบาดทะยักไหมครับ
รู้จักค่ะ
เป็นไงครับ
เป็นโรคที่เกิดจากประมาณเหล็กหรือเสี้ยนเหล็กขูดขีดหรือตำเข้าไปค่ะ
โอ้ขูดขีดเนื้อเนี่ยนะ
แล้วต้อง แล้วต้องไปรักษาต้องไปฉีดยาแก้บาดทะยักค่ะ
เหรอฮะเหล็กมันต้องมีลักษณะแบบไหนที่เราต้องตกใจกับอันนี้ครับ
ก็น่าจะเป็นมีความแหลมคมหรือว่ามีสนิมค่ะ
อ๋อเราต้องไปฉีดยาฉีดยาเพราะความเจ็บหรือเพราะอะไรครับ
คือแก้โรคที่จะไม่ให้เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อคือบาดทะยักใช่ไหมครับแล้วกลัวน้ำอะครับสัตว์อะไรเหรอครับ
น่าจะเป็นหมาค่ะ
หมา
หมาบ้าที่กัด
อ๋อหมาบ้า หมาบ้าจะกลัวน้ำทำไมมันกลัวน้ำอะครับ
เพราะว่ามันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น
มันเกลียดน้
มันจะมี
อะไรนะ
ำมันเกลียดน้ำ
อ๋อเกลียดน้ำใครจับสันแล้วครับ
คนที่เป็นไข้สูงแล้วตัวก็สั่น
อย่างนี้ไม่จับก็สั่นนะ
เขาเรียกว่าชัก ทำให้ปวดหัว
อย่างเงี้ย ปวดหัวหนัก
จนชักตัวร้อน
ตัวร้อนมาก
สี่สิบองศา
สี่สิบองศา นี่คือจับสั่นเหรอครับแล้วใครจับถึงสั่นเหรอครับ
ไข้ไงคะไข้มัน
อ๋อไข้จับตัวเราไม่ใช่มีใครมาจับแล้วอืออย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อนี่คือไข้จับสั่นแต่คำถามจะเกี่ยวกับโรคไหนอย่างไรนะครับน้องๆครับฟังจากพี่สายครับ
แต่โรคก็มีอันตรายแตกต่างกันออกไปนะคะแต่คำถามก็คือโรคที่มักจะมาพร้อมกับช่วงน้ำท่วมแบบช่วงนี้นะคะก็คือโรคอะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะไข้จับสั่นหรือว่าขอไข่โรคฉี่หนูค่ะ
น้องๆจะเลือกตอบว่าไข้จับสั่นหรือฉี่หนูคือโรคที่มากับน้ำท่วมมาลุ้นกันครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
โรคอะไรครับ โอ้โหน้องๆมาขอไข่หมดเลยเหรอครับ
โอ้โหน้องๆเลือกตอบขอไข่ว่าโรคฉี่หนูเป็นโรคที่มากับน้ำท่วมกองเชียร์ยิ้มดีใจเลยครับ แล้วข้อนี้ก็ตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณลุ้น หนึ่งหมื่น บาทด้วยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวน้องเนเน่ทำไมเลือกโรคฉี่หนูครับ
หนูอาจจะฉี่ไว้ที่ไหนก็ได้เวลาเกิดน้ำท่วมมา
อืม
โรคนั้นก็จะมาเข้าขา เลยทำให้เป็น โรคนั้นได้
โอ้โรคฉี่หนู
มากับน้ำ
หนูก็ฉี่เรี่ยราดแล้วเนาะเราก็ไม่รู้ที่ไหนนะ
แล้วไข้จับสั่นเนี่ยเราจะเป็นโรคไข้จับสั่นได้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับโรคไข้จับสั่น
เพราะเป็นไข้สูง
ไข้สูงอะไรครับ
เพราะอากาศหนาวเย็นเกินไปค่ะ
หนาวเย็นไปเป็นไข้จับสั่นเลย
เป็นภูมิแพ้เสร็จแล้วก็ค่อยมาเป็นไข้จับสั่น
พัฒนาจาก
ต้องเป็นภูมิแพ้ก่อนแล้วฉี่หนูแล้วเกี่ยวอะไรกับน้ำท่วมเออหนูมันก็ไม่หนีน้ำเหรอ
หนูไม่มีที่อยู่อาศัยครับ
เหรอฮะเล่ร่อน
แล้วยังไง
อืมทำไมครับ
ถ้ามีที่อยู่ที่ใส่เขาก็จะฉี่ไม่เรี่ยราดขนาดนี้ครับ
เราต้องจัดสรรที่พักให้หนูเหรอฮะเนี่ย
ไม่ครับเพราะว่าเวลาน้ำท่วมครับหนูจะมากับน้ำครับเพราะว่าบ้านที่หนูอยู่อาศัยครับคงจะพังไปหมดแล้วเพราะน้ำครับ
อ๋อแล้วเราแล้วมันก็มาฉี่ใส่เรา
ครับเพราะว่าไม่มีที่อยู่ก็อาจจะทำสิ่งสกปรกเรี่ยราดได้
อาการเป็นไงครับ
โรคฉี่หนูไม่ใช่เพราะว่าหนูฉี่แต่มันอาจจะเป็นเชื้อโรคอะค่ะที่มันคล้ายคลึงกับฉี่ของหนูก็อาจจะเป็นโรคฉี่หนูที่ติดมากับน้ำท่วมค่ะเพราะน้ำท่วมจะเปื้อนดินมาก็ทำให้มีเชื้อโรค
คือไม่เกี่ยวกับฉี่จริงๆเหมือนเป็นเปรียบเทียบเอาว่าเป็นน้ำก็เป็นฉี่นี่แหละ
ครับ
กองเชียร์บ้าง
กองเชียร์รู้จักโรคไหมครับผม
โรคฉี่หนู
ครับผมแล้วโรคน้ำท่วมโรคอะไรครับ
ฉี่หนู
เป็นไงครับผม
มันจะมีฉี่หนูเข้ามาแล้วทำให้เท้าเน่า
เท้าเน่าเลยแหละฮะอ่ะ
น้ำท่วมมันอาจจะเป็นน้ำเย็นก็จะเป็นโรคไข้จับสั่นได้
อ๋อถ้าน้ำเย็นเป็นไข้จับสั่น
ถ้าน้ำ
ไม่เย็น
เป็นโรคอะไรก็ได้ที่บางบางทีก็น้ำเน่าอะค่ะ
โรคน้ำเน่าแทนไม่ใช่ละครเหรอฮะนะ อ้าว
โรคฉี่หนูมันอาจจะมีปิงลอยเข้ามาได้ครับ
มีปริงด้วย
โอ้โหอาการหนักมาก
มีเท้าเน่าแล้วมีปริงอีกนะครับ
เน่าแล้วยังโดนดูดเลือดอีก
โหดมาก
มากเลยโรคเนี้ยอ้าวตอบแล้วเรียบร้อยมาลุ้นกันนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือได้อีก หนึ่งหมื่น หรือเปล่าหรือจะยังไม่ได้อะไรไปเพิ่มเติมมาฟังคำเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ถ้าขอไข่ถูกรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทมาเชียร์ขอไข่ครับ
และคำตอบที่ถูกต้อง โอ้โหซ้อมเหรอพี่ตกใจนะเนี่ยและคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไหนๆก็เย่แล้วนะเอาขอไข่ถูก รับเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นห้าพันจากห้าสิบหกเล่ม
โรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสเป็นโรคติดต่อจากสัตว์มาสู่คน พบได้ในสัตว์หลายประเภท แต่ส่วนมากที่พบก็คือสัตว์จำพวกหนู โดยโรคฉี่หนูนี้มาจากปัสสาวะของสัตว์ที่ติดเชื้อมากับน้ำที่ท่วมขังนั่นเองค่ะ วิธีการป้องกันโรคฉี่หนูก็คือข้อแรก ควรใส่ชุดป้องกันน้ำเมื่อมีความจำเป็นต้องลุยน้ำ เช่นใส่รองเท้าบูท ใส่ถุงมือหรือเสื้อผ้ากันน้ำ ข้อที่สองควรหลีกเลี่ยงการว่ายน้ำที่อาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อโรค สาม หลีกเลี่ยงไม่ไปสัมผัสกับปัสสาวะที่เป็นโรคหรือสงสัยว่าเป็นพาหะของโรค เช่น โค กระบือ หนู หรือสุกร สี่ หลีกเลี่ยงการทำงานในน้ำหรือต้องลุยน้ำหรือโคลนเป็นเวลานานๆค่ะ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thai p b s dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือสุโขทัยมอบให้สิบรางวัลครับ
เอาละค่ะมาถึงวันนี้นะคะน้องๆก็สามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มเติมไปตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะหนังสืออีกห้าสิบหกเล่ม
โอ้โห นี่
โรงเรียนนี้เขาไม่ธรรมดาเนี่ย
นี่แค่วันพุธนะครับ
นึงมีโอกาสตั้งสองวันเชียวนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ในรายการท้าให้อ่านสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน